มี โดยเฉพาะคือพี่น้องบ้านโคกใหญ่ของเฮา ได้รับเกียรติอย่างยิ่ง เอาก่อนอื่นที่ทำพิธีอย่างทุกอย่างพี่น้อง ซึ่งอาตมามีความ ปิติอย่างยิ่ง ที่เห็นอยู่ในท่ามกลางขณะนี้ โดยเฉพาะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวเงิน เชิญท่านยืนปรากฏให้เป็นที่พี่น้องเฮา ได้ชมบารมีของท่านนายก ทั้งสองเลยคุณนายพร้อม ทั้งสอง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  นี่ผู้มีบารมี ตบมือให้เกียรติ เอาพร้อมด้วยพระเวทเพิ่นอยู่พูนอยู่ใกล้ๆของอาสมอยู่มุม นั่นพระเวทนี่เพิ่นอยู่อาสม เพิ่นอยู่สถานที่บำเพ็ญบารมี แต่ท่านนายกนี่ท่านเพิ่นเป็นกรุงศรีสนชัยพระพุทธดีนี่เพิ่นอยู่ฟังอยู่ฝ่ายของราษฎรเด้อ เขาจะมาเชิญพระเวท ฉะนั้นตอนนี้ยังบ่ท่านให้
นะจอมเกียงเจ้าจอมจากวนโซนสร้างเคยสมซ้อมนะพวกทางกองกามการเป็นเทียงกันใส่จันเสียง งานดังขึ้นกองนะเชียงเตือนต้องสากุลคนเทพาใจสันนะสาตังฟ้า ตั้งปวงทางเข้าหลวงเสนนุลาด ไว้ วันวาดถวยสารมีทางสัตตามบริวารเจจานโทกอบคัน บริดานมีทางจากกังวานไว้กวนแกงตัวทั่วเก่ง ไปมาบทเทียการล้างปาวัด เป็นตัวเทว นะเพื่อวันลานทั้งสองเลือนแล้วแมงงอกแก้วสายสมอนเวสสันดรตนยนโยกเจ้าจอมโลกเกียงลือสา ทางพญาปูเงาจอมเกียงเจ้า สีสนใส ปัญญาไว้คิดหมอบอ กับทางนางน้อยนอพุทธเยียนเป็นนางกาลเมสียดยังเงา แม่ออกเจ้าทางหัวเก่งลงมาสมโนมสนุกพร้อมนะไว้อ่อนน้อมอันหนึ่งอันเดียวกันสัญญาทลาปาวสีก็ไม่ยัง ข้า อุ บอกกระพานก็จะตกลงมาในการลาของเขตความเขตที่ศาลา ตาท่าในการลายามใดตามท่าในการลายามนั้นนะปันเดียนท่าทินลาตนดงอาจในตะวันทิงสาสนญาชันลาปังวาสีก็ไม่ยัง งาฝนบอกกระพัดก่อนจะตกลงมาในการลาคงเขต จากนั้นพระเวสสันดร ก็นั่งฟังอยู่หันหลักคุณเนี่ยคุณโยมบานี จากนั้น พี่ตัวแทน ทางด้านคน12กับโกเพนี่ไปรับเชิญ คันไปเชิญพระเวสสันดรหลวงพ่อว่าเป็นแนวทางสำนีเขาสนอเสียชีวาไหลได้ต่อทรมานผู้เฒ่า <laughs> เสีย บ้านนี้เพิ่นก็เลยว่าพวกผู้ขาทั้งหลายนี่ล่ะเป็นคนผิดขับไล่พระเวสสันดร จังได้เดือดตอนนี้ละเทศออกจากบ้านจากเมืองเพราะว่าน้ำคว่ำนั่นไปแข่งแก้กรุงบรมศรีสันชัย เพิ่นยังเข้าใจผิดว่าพระเวสสันดรท่านช่างว่าได้บอกแก่ไพฟ้าราษฎรแต่จังได้ในละเทศมา บ้านนี้ก็เลยมาถึง พวกละเขาวงกตคีรีสาโบกกรณีที่เป็นสาบักใหญ่เทไก่อสมศลาขององค์เพศเวสสันดรพวกประชากรทั้งหลาย ก็เลยลงโสดสงน้ำอย่างนี้เร็วก็คือเลยมาเชิญพระเวสสันดร จังไหนก็สร้างพวกผู้ขาผิดแล้วเหรอว่าจันพระเวสสันดรนั่นว่าพวกเจ้านั่นแหละทั้งหลายในประเทศข้าพเจ้าออกมาอยู่ดงอยู่ป่ากรุงบรมศรีสนชัยนั่นก็เลยขอโทษขออภัยว่าลูกเอ้ยธรรมทาเนาะผิดดำเถื่อเบื่อน้ำที่อันธรรมชาติเพิ่นว่าคนเฮาความโลภโกรธหลงมันมีบัดนี้พวกชาวเมืองทั้งหลายก็ยอมรับแล้วละว่าลูกกันมาอยู่ดงอยู่ป่าถามกันหาชลีบอกว่ามีความทุกข์ความยากก็เลยได้แกงนี่แหละเครื่องสักการะบูชา หวังเสียไม่แห้งเห็นแผ่นดำสร้างที่เมืองกระลึงกระลาดเอาไปแต่สมัยคำนั้น ท่านผลถูกต้องตามฤดูกาลเขาก็นำมาส่งสินำมาแห่พระเวสสันดรกลับบ้านกลับเมืองแค่นั้นก็รับขันนิมนต์จากพ่อซะจากประชากรทั้งหลายซะประชาชนเขามีความยินดีว่าท่านพระเวสสันดร ก็เลยว่าขันยังท่านก็เป็นอย่างอาจจะรับอยู่ดอกขันมีความยินดีต่อพระเวสสันดร ก็เลยทำให้พระเวสสันดรนั้นรับขันนิมนต์จบลงสักตีวันเชิญแต่ตัววันนี้เนาะเอาเท่านี้เอาไงเอาเป็นบ่เอาตีข้อง3 โมงอาหารที่มีโอกาสดีๆก็ยังมาเทศอยู่ศาลาการประเรียนเอาเครื่องใหญ่ๆเว้าใส่มื้อนี้ทำเป็นเหตุแต่เป็นข้อง
ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง เจริญรุ่งเรืองทั่วเมืองเหยียบไป แต่โบราณมา เพื่อไรนา อุดมสมใจ ช้างพญาที่เหยียบผ่านไป ก็สมบูรณ์ง่าย เจริญด้วยกัน บ้านเฮาเอาบุญพระเวท มาฟังเทศน์แห่พระเวทร่วมกัน วันที่10 มีนา บายบายมา ฟังนาครกัน ทศชาติก่อนปรินิพพาน เชิญเที่ยวงานที่บ้านโคกใหญ่ โมทนาและสาธุกันถึงเมืองสวรรค์ สะเทือนโลกา ทานบารมี เป็นสิ่งดี ในศาสนา พระเวสสันดรทานบุญนำพา สุดท้ายมาได้ไป นิพพาน บ้านเฮาเอาบุญพระเวท มาฟังเทศน์แห่พระเวทร่วมกัน เชิญญาติธรรม มาฟังธรรมบารมีให้ทาน ทศชาติก่อนปรินิพพาน เชิญเที่ยวงานที่บ้านโคกใหญ่ โมทนา และสาธุกันถึงเมืองสวรรค์ สะเทือนโลกา ทานบารมีเป็นสิ่งดี ในศาสนา พระเวสสันดรทานบุญนำพา สุดท้ายมาได้ไป นิพพาน บ้านเฮาเอาบุญพระเวท มาฟังเทศน์แห่พระเวทร่วมกัน เชิญญาติธรรม พระเวสสันดรทานบุญนำพา สุดท้ายมาได้ไป นิพพาน กันหา และชาลี สองกุมารนี้มีพามจูงมา จะเดินกระบานหาเมียลาง อามีนตาตา เดินผิดทางเข้าสีพีมา เข้าไปหาพระเจ้าสนชัย บ้านเฮาเอาบุญพระเวท มาฟังเทศน์แห่พระเวทร่วมกัน วันที่10 มีนา บายบายมา ฟังนาครกัน ทศชาติก่อนปรินิพพาน เชิญเที่ยวงานที่บ้านโคกใหญ่ กันหา และชาลีสองกุมารนี้มีพามจูงมา จะเดินกระบาน หาเมียลัก อามีนตาตา เดินผิดทางเข้าสีพีมา เข้าไปหา พระเจ้าสนชัย บ้านเฮาเอาบุญพระเวท มาฟังเทศน์แห่พระเวทร่วมกัน วันที่10 มีนา บายบายมา ฟังนาครกัน